ว่ะนาย
เอาว่ะ
แต่เมื่อกี้ sniper ไม่น่าวิ่งไปก่อนเอซานะ
<laughs>
โดนลูดด้วย
เรียบร้อยดิเหี้ยซ้ายโดน
พี่เข้าชิด โอเคพร้อมพี่เข้านะ
ถนนไม่มี
แต่ตรงนี้มีแสดงว่าข้างในเยอะ
ล่วงหนึ่ง
พี่มุดท่อ หึ
ถนนปะ
มันยิง
ลาดลาดตระเวนเดินมาหา
นี่วะ
กลางถนนเลย โอเคร่วงหมดละ
โอเค เรียบร้อย
โอเค
โซ จวด มันปืนนี้มันไม่ใช่เอสเซลเลยว่ะ ไม่ใช่ปืนเล็กยาวอ่ะมันเป็นปืนเล็กสั้น m4 อ่ะ
อือฮะ
มันก็เลยคล่องตัวเว้ย อยู่ไหนอ่ะ
กดวิ่งธรรมดาอยู่ ไม่ได้กด flush
อ่าไม่ได้กินกูหรอก เฟกเอา
โดดมานะ
นิดนึง เฮ้ยเฮ้ย
ดาวดาว
ตกใจ ไอ้ตัวเนี้ยเท้ามันหนักเวลาวิ่งอ่ะเราได้ยิน แต่ไอ้ตัวนั้นอ่ะวิ่งเราไม่ได้ยินเลยนะเว้ย
เจอหนึ่งละ ดาว
นายอยู่ขวาใช่ไหม
ใช่
พี่เข้าซ้าย
S E S E โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
ระวังนะเข้า
ระเบิดดีกว่า
cover นะ
ปาระเบิดไปแล้ว
สวย
ไกลไปป่ะ
พี่ไปคิดละ
เฮ้ยดาวหนึ่งขวา
ข้ามถนนละ
ดาวหนึ่งภูเขาเก่าไกลเก่าเฮียอะไรไกล
คันเหรอ ระเบิด ระเบิดใครอะ
ไม่ใช่ผม
กินอะ
ไม่ใช่ของผมอะของมันแหละ
กิ้ง กิ้งมากรุกรุก
ผมระเบิดผมหมดแล้วลูกเดียว
อยู่ไหนเนี่ย
บนภูเขา
ยิง มาเจอละ ไหนอยู่ไหน ตาย
สวยกำลังยิงเลย
ดาว เรดดอทนะนี่ เช็ครถ โอเคพร้อม จากไหนอีกวะนะ
เอส อี
สไนใช่ไหม
ล่วงละ เอ้ยหน้าพี่เช็ค
เอ้ยเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
ไอ้นี่ด้วยมาเงียบด้วย
มันย่องมา
ใช่ เฟกเอา โอ้ย
โอ้ย
เออหือ กระสุนหมดเออ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โหลด ดีเปลี่ยนเปลี่ยนพกไวด้วยดีอยู่
มาเยอะจังวะรอบนี้
เช็ครถ โอเค
รอบนี้เยอะจัง
ตรงนี้ตึกไม่ค่อย น่าไว้ใจเท่าไหร่ แต่เดินออกมาแบบนี้ก็ นี่
sniper down ซ้ายมือ
โอเคสอง
ตึกขวาตึกขวากำลังเคลียร์อยู่หา
เคลียร์ ชั้นล่างเคลียร์ ขึ้นชั้น บนต่อ เออ ไงล่ะไงล่ะอุ้ยดิ้น ยิงโดนหน้า
เห็น sniper แล้วแต่มันนั่ง รออยู่
ตึกนี้ทำไมเยอะจังวะรอบนี้
รอโผล่
เยอะ
sniper down
สวย
all clear sniper
เอา เป็นยังไงล่ะ
ตัวแรง
เซิร์ช
cover นี่อยู่เอ่อบันได
สอบ กันละ
โอเค
โอเคเรียบร้อย พี่ออกทางเข้า
ผม
มาละ ออกมาละ
ดันกล้อง นะฮะ สเกลกล้องอยู่
เออ แล้วแต่บางทีมันก็เปิด บางทีมันก็ปิดเว้ย ประตูนี่
แล้วแต่ลมป่ะ
อืม
อุ้ยเออเอฟสี่แม่งดีว่ะยิงขาก็ตายเหมือนกัน
แรงนะ
จริงแรง tower เขียวตายแล้ว
ครับ
กำลังวิ่งไปหา โอ้โหวิ่งโคตรเร็วอะเอากล้องออก <laughs> เร็วแยะเลย
ไม่มี
ผมข้าม
โอเค
เฮ้ย ดาว
โอเค
อยู่ชั้นสองแล้ว
พี่เข้าชั้นหนึ่ง ระวังนะ
อืม ดาวหนึ่งโอ้โห ปืนสงครามนี่วะ ปืนระนัด
พีเคมันนะ
เออมันเอาระนัดมายิงอะ ชั้นสองดูแล้วเคลียร์นะ ไม่มีอะไร
โอเค ตรงนี้จบละ
เกมนี้ดีกว่าเลดี้ก็คือบอทแม่งไม่ไม่ล็อกมงไม่ล็อกเกิด
อืม
ทำระแวง
เออพี่ขึ้นไปแล้วนะชั้นสอง
เออ
เฮ้ย มีเสียง ดาดฟ้าวะ
ผมเปล่า
มันมีเสียง
เพราะผมก็เดินข้างๆพี่เลยนะ
คิดก่อน เสียงคนพูดเมื่อกี้นะ
อ้าวเหรอ
ภาษารัสเซีย
ลงข้างล่างปะ
เดี๋ยว ข้างล่างมี
แฟดให้
นั่นได้ยินเสียงไหม
ได้ยินได้ยิน
มันอยู่ล่าง
แฟด แฟดแฟดข้างล่าง
เดินไป
ข้างล่าง ดาว
ตรงพี่นะ
ใช่ใต้ตีนอ่ะ กดผิด ปาทรงเฉยเลย
ระวังนะ
ตาย
พี่ดูนะ
เออผมเผลอปาสโมกเนี่ย แต่มันก็วิ่งมาพอดีบังนี่ใส่พอดี ยิงตายไปแล้วหลังสโมก
เสียงใครยิงวะ
ข้างนอกข้างนอก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเรียบร้อย
ขึ้นดาดฟ้านะโอเค หมดแล้วนะพี่ขึ้นดาดฟ้า
ระวังนะดาดฟ้าเยอะ
โอเคโอเค
พี่ขึ้นไปช่วยก่อนมาแล้วค่อยไปลงค่อยลงมา เดี๋ยวพี่ตามไป มาละ ขึ้นพี่ขึ้นไปนะ
อ่ะฮะ ดาดฟ้าเคลียร์พี่
โอเค
ไอตัวที่พูดน่าอยู่ข้างล่างมั้งที่พี่ได้ยิน
ใช่ตัวนั้น โอเค พี่ลง ใช่ใช่เอ้ย โดนใจของนู้นลงนี้ไม่ดีแล้ววะ
เฮ้ยระวังระวัง ลงลงลงข้างในพี่ลงข้างในเถอะ
ไอ้บ้าเอ้ย ระวังด้วยนะระวังสไน
ได้ได้
สไนมันแม่นอยู่ ถ้าเราลง
ใช่แบบเมื่อกี้นะ
ใช่แล้วพี่จะออก
ตัวแม่งดำดำเขียวเขียวหาไม่เจอ
ออกซ้ายนะ
รับทราบ
ไม่
อยู่หลังกำแพงมั้งเนี่ย
เออมันอยู่ใกล้มากเลย
เสียงโคตรใกล้เลย
ใกล้พี่ปะวะ ไม่ใช่ออกไปเจอเลยนะ
กลัวอยู่
นายยิงใช่ไหม
อ๋ออยู่ตรงบ้านอะไม่ไม่ใช่ผม อยู่ตรงบ้านมันอะ บ้านที่พี่ตายอะ ตรงรั้วที่เดิมเลย
โอเคพี่ไปอยู่หลังหินนะ ระเบิด เอาไปกิน
แม่งยิงอยู่ปะ
ตูม
เอ๊ะนั่นแหละตรงนั้นแหละตรงที่มันยิง เอ๊ะตัวอื่นเอ๊ะเลอะละ กำลัง cover อยู่
เอาไปกิน
โอเคดาวสองวิ่งมาหาพี่ดาวสอง
อยู่ตรงไหน
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
อ๋อ ต้องคิว commander เหรอสวยดิ
เรียบร้อย
อ้าวภารกิจครบแล้ว ไปตรงอื่นต่อ
สุดท้ายวันไหน วิ่งกลับแล้ว cover ด้วย
เอาดิ
ไอ้เหี้ยโดนวางระเบิดไปโดนเฉย
เออเฮีย
แต่ไอ้ตัวนั้นแม่งยิงแม่นด้วยนะ
สวยดิสวยดิ
ไอ้ พีเอ็มซี
จริง
อ่ะ ประมาทไปได้เหมือนกัน
เหลือ bring checkpoint อ่ะ
regroup ก่อน
อืมดีกก่อน
regroup ชั้นล่างนะ
ลงข้างล่างลงข้างล่าง กำลังไป
เดี๋ยววางแผนก่อน
เออ
พี่อยู่ชั้นนี่ตรงรถทางนี้แหละ
พี่อยู่ไหน
นี่ยง แน่ลงมาจากไหน
ลงละลงจากบันไดข้างในอะพี่
โอเค
ไหนเนี่ย
มา regroup ก่อนเรามาดู ไอ้ตรงนี้ระวังโดนยิงตูด ตรงนี้ดีกว่า เรามาดูแผนกัน <laughs> ไม่เคยมาไกลขนาดนี้
เอออย่าหล่นว่ะ
มันเหลือสุดท้าย เอ เอ ก็บอกสุดท้าย
ใช่ใช่
ระวังโดนเซ็ตย่อ
เรามาดูเซนเจ้า
ผมว่าล็อกขวาไหม
โอ้พี่บัส มาช่วยกันหน่อยจ้าบัส เมียผมอยู่สองคนเล่นมาทั้งวันแล้วเนี่ย
ล็อกขวาไหม จริง พี่จ้าว่าไงล็อกขวาปะถ้าวิ่งตรงกลางผมว่าเสี่ยงไปว่ะ
ขวาดิ อืมตรงซ้ายอ่ะไม่
อ่าโดนโดนขวาซ้ายเลย
ยังไม่ได้นอน
คือ
กลัวกลัว
เลย
บ้านนั้นยังไม่เคลียร์เลยหมู่บ้านนั้นอะแม่งมี
เออใช่เราเอาแค่นี่ไงตัวเป้าหมาย
พี่
ออกล่าเมื่อคืน
ใช่ฟุกก็ดีวางระเบิดไปโดน
เออโดนระเบิดไปโดนเฉย
<laughs> ลูกสุดท้ายด้วยเมื่อกี้แต่ว่า
แล้วหน้าตาตัวก็เหมือนเหมือนกันด้วยนะ
ออกล่าเมื่อคืนด้วยโหตะบัด แกล้อขวาดีกว่า
ล็อกขวาล็อกขวา
โอเค ดูไปแบบเป็นยุทธวิธีหน่อย
อ่าวิ่งวิ่งข้ามสะพานไปพี่ไปสะพานเชื่อมอะ
ไป
กลับทางเดิมเลย เพราะไทยเราเคลียร์แล้ว
เช็คดู ใช่ทางนั้นเรา
ปลอดภัยที่สุดละ
เคลียร์แล้ว อย่างน้อยเราก็เห็นแล้วแต่พี่ว่าอาจจะไม่เคลียร์นะระวังระวังเลยนะ
เออก็ลองลองดู
ขนาดเราดูใน แมปเรายังเจอเต็มเลย
มันเดินไปเรื่อยอ่ะเออ
แต่ว่าตรงในป่าน่าจะมีตัวหนึ่ง ตัวสองตัว
ใช่ใช่ ตัวสองตัวละพวกลาดตระเวน
ใช่ อยู่ตรง
ขึ้นขึ้นเขาเลยป่ะพี่
ใช่
เออ
นี่นี่ออกไปทางทางนี้แล้วขึ้นขวาเลย เฮ้ยขึ้นนู่นดีกว่า
เออกลับทางเดิมพี่
เออ
ไปไปทางที่เราไม่เคยเคลียร์กลัว
มุดท่อออกเนี่ยมุดมุดท่อออกเลยปะ
เออออกเหมือนกัน
ระวังระวัง เย็น
พี่ออกท่อใช่ปะ
มุดท่อ พี่ออกละ
เออผมอยู่หลังพี่
ไปขึ้นไปนู่นดีกว่าเพราะนั้นทางนี้อันตรายเนี่ยทางเสาเสาเวทอะ
ล็อกไปล็อกไป เออค่อยๆล็อกไป เล่นริมๆหน่อยอะผมว่าดูดีสุดละ
ความวงอ่ะ
เออ ดันไป
เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มัน
เอ๊ะประตูนี้เปิดได้ปะ ไม่ได้มีล็อกอยู่
หลอก ยิงได้ไหม
เออพี่ลองอยู่นี่ โอเคไป
มันก็เกินไป
แข็งว่ะ
แต่สมจริงขนาดนั้นแหละ
ใช้กุญแจโซโล่แน่นอน
โซโล่
อืม
กี่นาทีวะเดี๋ยวดู โอ้ไม่น่าใส่ night vision หมดเลยกดผิดตลอดเลย
<laughs> พี่จะกดดูอะไร
กด N นะพี่กด M
อ๋อ
เราเหลือเวลายี่สิบเจ็ดนาทีวะเหลือ หรือเหลือปะ นี่มันจะอยู่แถวเนี้ยแถวตู้ พี่ว่า อ๋อ เดี๋ยวมันวิ่งลงไปหมดเลยวะ เนี่ยไหน เดี๋ยวใช้กล้องส่องก่อน
ได้ได้ พี่เดี๋ยวผมส่องให้ก็ได้นะ <laughs>
นู่นน่ะเดินเต็มเลย
เพราะพี่มีปืนที่ว่า
เนี่ยเอเอข้างหน้า
ดีกว่า ได้ได้
หนึ่ง อู้เยอะว่าไหน แต่อย่าเพิ่งเปิดไหนอย่าเพิ่งยิงนะ เดี๋ยวพี่เข้าไปใกล้ๆไหนก็ยิงได้
ได้ได้ support ข้างนอกเนาะได้ได้
เดี๋ยว ถ้าหลังจากนั้นไม่ยิงไม่พี่เข้าไม่ได้แน่
เออ เดี๋ยวผมหามุมก่อนทางนั้นนะ
เห็นใช่ไหมไหนเห็นนะ tower เห็นไหม sniper
อ่าเห็น tower แล้ว เอาเลยปะ tower
มันจะ alert ป่ะวะ
ไม่เห็นเราก่อน
ดาวโอเคไหนล็อกไว้เลย
ล็อกอยู่
เดี๋ยวพี่ หาทางอ้อมก่อน พี่จะอยู่ขวา เข้าขวา
อ่ะล็อกหัวละล็อกรอละ
โอเคถ้ามันหันมาจะยิงมันหันมาทางพี่ในก็สอยหมดเลยนะ
ได้ได้ ถ้ามัน X ปุ๊บผมยิงเลยนะ
จัดไป ตรงนี้พี่ไม่เห็นอะไรเลย ไหน
ว่า
เอาละเอาละ
สไน sniper down
โอเคสโมกก่อน
ตรงไหนวะ
พี่เข้า
โอเค เลเซอร์ละพี่ก็ได้เห็น
แฟกเอา
ต้นไม้บังวะต้องเปลี่ยน
ในพร้อมบอกนะพี่ไม่กล้าออก
โอเคพร้อม ไกลๆยิงให้
เห็นไหมเห็นแล้วยิงเลย
สามสองยิง
อุ๊ย
ล่วง
เห็นอีกไหม
ขอโหลดนะ
หล่น
reload โอเค พร้อมโหลดพร้อมแล้ว
โอเค
พี่เห็นเลเซอร์ปะ
เห็น เห็นอีกไหมไม่เห็นมันไกลเกิน
ไกลเหรอ ตรงไหนพี่ เห็นไหมเหรอผมเห็นแค่สองตัวยิงไป
บนสะพานอะ
ตรงสะพานผมยิงแค่ตัวเดียวที่เห็น เห็นแค่ตัวเดียวตรงสะพาน
ข้ามสะพานไปไม่มีใช่ไหม
ข้ามสะพาน มันเป็นเนิน slope ลงไปอ่ะ
โอเค
ไม่ชัวร์ แต่ว่าตรงสะพานอะเคลียร์แล้ว
ตู้ เหี้ย แปะระเบิด
อันนี้แบบกดก็ได้พี่กดเลย ก็ได้ไม่ต้องรอ
เดี๋ยว ทางออกเราอยู่นู่นวะ
ใช่ใช่
พี่จะกดนะ
ได้ได้
สามสอง โอเค
โอเค ไปมาบอกให้ออกเลย exit exit
แอซิดคือต้องผ่านตรงเนี้ยแล้วคือข้างหน้ามี เพียบในเลย
ใช่ใช่ อ่าต้อง spam smoke นะ พี่รอก่อน
สโมกจะเหลือลูกเดียว
ผมไปด้วย smoke ผมเอามา มีสีเขียวกับสีขาวขาวมีสองและไอ้ green สีเขียวมีหนึ่ง
ไหนอ้อมไปเลย
แฟดหนึ่ง
อ้อมไปก่อนเดี๋ยวพี่โคบตรงสะพานกัน
ได้ได้ ผมมาละ อ่าเห็นเฮลิคอปเตอร์ละ
ไม่
เอ๊ะมุมนี้เห็น
โคบพี่ได้ไหม
ชัดอยู่ พอได้พอได้
ใจเย็นนะใจเย็น ใกล้แล้วไหน
ได้ได้ ต้องผ่านต้องผ่านต้องผ่าน
ต้องไว้ไหน
เฮ้ยโอ้โหพี่อย่าเพิ่งไป
ถอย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 
เยอะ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 อยู่เยอะอยู่
เพียบเลยเวล่ะ
ผมว่าตัดตัดทีละตัวดีกว่า
จัดเลย
ไเนี่ยเดินข้างฮอตัวหนึ่ง
เดี๋ยวก็พี่ไปเอา
ตัวหนึ่ง
เอส วี ดี สไนแม่งเลย เอส วี ดี บอทมาเล่นแม่ง
เฮ้ย
ระวัง
ไม่ตายได้ไงวะ กวนตีนด้วย
ได้ เอส วี ดี แล้วเว้ย ตัวหนักกว่าเดิมเลยเย้ย
<laughs> พี่มีสามกระบอกในตัว
มาแล้วน้อง
โอเคครับ
พี่อยู่ตีนสะพาน
โอเค ดาวหนึ่ง
โอ้
ดาวสอง ตรงหอนะ
ไม่ขึ้นวะ
มีหนึ่ง ดาวสาม ตรงหอดาวสาม เยอะว่ะ ไม่รู้มีเปล่า รออยู่
ฮอเราอยู่ไหนเนี่ย
หออยู่ตรง ระหว่างอ่าทิศอีอ่ะอยู่ตรงทิศอี น่ะตรงสโมกเขียวพี่เห็นปะ
ใช่ฮอเราเหรอ
ใช่น่ะสโมกเขียวอ่ะ
เราไปได้ยังอ่ะ
ก็ไปเลยนะเพราะไม่เห็นละ
สโมกดีกว่าพี่ว่า เดี๋ยวสโมกสโมกบนถนนนะ
ก็ได้ เมื่อ
เราขวาติดรถดีกว่า
ยิงตรงหอไปสามตัว
เราเอาใช้รถเป็น cover
ตามนั้น
วิ่งขวา มาแล้ว เอารถเป็น cover
กระดังพี่เห็นปะ กระดังรถกระดังรถ
หลบก่อน โกดังแรกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ ดาว
ทราบ
เช็ค โอเคพร้อม สะพานมีนะ ไหนไปนู้นแล้วเหรอ
ใช่ใช่รออยู่
โอ้ ไปไม่บอกกล่าวกันเลย
<laughs> รอเนินข้างล่างรออยู่แล้วแหละ นะ
มาแล้ว มันไม่ใช่ฮอเรานี่ว่ามันฮอพัง
เออน่าต้องรอจุดส่งตัวพี่
เฮ้ย อะไรอ่ะ
มาบอกให้ยืนค้างไว้
หนึ่งนาที สองนาทีวันไหน
เนี่ยได้เสียงได้เสียงเครื่องบินละฮอว่ะฮอมาแล้ววะ
ไหนวะ
ไงบนหัวเนี่ย เสียงเนี่ย
เฮ้ยไหนไหน
อะไรฮอยิงฮอยิง
ดึงหัวกระโดดยิงซะแล้ว โอ้แจ๋ว
ไงเอาแล้ว
โอ้โห จบสักที
Good work team ไอ้เหี้ย
มี achievement ปลดล็อก
ไม่ good work team เว้ยแต่ good work duo ต่างหากเล่า
มันบอกว่าอะไรนะ good work
เหี้ย มีสองคนนี่สัส
good work team ไม่มาอะไรมีสองคน
ทีมบ้าอะไรมีสองคน
อ่าแล้วคราวนี้ก็ทำลาย ตูม
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเกมทำดีว่ะเชี่ยเท่ว่ะเท่ว่ะ
จบ จบสักที
ว้าว
ไม่มีปลดล็อก achievement เหรอ
สำหรับคนดี เออ
เออ
แบบคนทำโอ้โหมันชอบผี
โอ้โห save อะไรนะ save progress